พิงอยากให้เราไฮไลท์สิ่งที่เมืองนอกทำไม่ได้อย่างพูดถึงประเด็นคู่แข่ง พิงคิดว่าเราไม่ควรที่จะพยายามแข่งกับแบรนด์นอก เพราะเราแพ้ ถ้าเราจะตัดสูทยังไงเราก็แพ้ Savile Row ถ้าเราจะทำแคชเมียร์ยังไงเราก็แพ้อิตาลี ถ้าเราจะทำ couture ยังไงเราแพ้ฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ทำอะไรที่ มัน local จริงๆ อันเนี้ยไม่มีใครชนะเราได้ ถ้าเราเอาฝีมือคนไทยมาเป็นไฮไลท์ เอาวัตถุดิบบ้านเรามาเป็นไฮไลท์ เอาสิ่งที่คนไทยทำเก่งที่สุดในโลกมาเป็นไฮไลท์ อันเนี้ยเราเราชนะขาดลอย เราไม่มีคู่แข่ง สวัสดีค่ะ พริ้ง บุนนาคนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นศิลปินของแบรนด์ที่ชื่อว่า Sucette นะคะ พูดจริงๆ Sucette เป็นชื่อฝรั่งเศส แปลว่าอมยิ้ม ตอนนั้น mood เราเหมือนแบบว่าเป็นแม่เพิ่งเพิ่งมีลูกตอนนั้น เราก็เหมือนเหมือนอยากที่จะตอนนั้นคลอดลูกช่วงโควิดนะคะ แล้วก็เห็นแบบประเทศชาติก็ค่อนข้างแย่ ช่างไทยก็ตกงานเยอะ ก็เลยอยากที่จะทำอะไรที่อย่างน้อยแบบ เออช่วยเหลือช่างได้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ถ้าเราทำอะไรที่แบบให้โลกรู้ว่า Made in Thailand ไม่ใช่ fast fashion นะ ไม่ใช่ของถูกๆเนี้ย ก็เริ่มจากไอเดียนั้น เหตุผลที่ตั้งชื่อ Sucette เพราะว่าอาจจะเคยอยู่ปารีสเคยอยู่ฝรั่งเศสมานาน เราก็อยากจะให้เป็นแบรนด์ที่ถึงแม้เราอยากจะ showcase ความเป็นศิลปะ ความเป็น high-end แต่อยากให้มันสนุกให้มีลูกเล่น ตอนนั้นมีไอเดียที่จะทำซิ่นเดรสในหัว ตอนนั้นเราก็แบบจริงๆเริ่มจากว่าเราอะมีคอลเลกชันผ้าซิ่นที่เราแบบซื้อเก็บไว้อะไรเงี้ยในฐานะที่เราชอบ แต่เราก็ไม่ค่อยใส่เพราะเรานุ่งไม่ค่อยเป็น แล้วก็พอดีสามีนะคะเชนบุนนาคซึ่งเป็นนักเขียนเขาก็จะมีมี book launch ของเขานะคะแบบโปรโมทสามีเล็กน้อยเรื่องชื่อที่เขาเขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยผ่านตระกูลบุนนาคนะคะ ชื่อ Chariot of the Sun ก็จะมีจะมีงานเปิดตัวหนังสือที่จักรพงศ์วิลล่าแล้วแล้วเราก็แบบเราอยากใส่ผ้าไหมไทย เราอยากใส่ผ้าซิ่นไทย แต่ว่าเราไม่อยากจะใส่ในลุคที่ไม่ใช่เรา เราอยากจะใส่เป็นลุคที่เราก็มีความเป็น Parisian นิดนึง เราก็อยากใส่ให้มันเป็นเราอะเราก็เลยแบบลองนู่นลองนี่จนในที่สุดเราก็มา drape กับหุ่นจนได้เป็นชุดซิ่นเดรสอันแรกอะค่ะ ตอนนั้นเราก็แบบเฮ้ยฉันจะกล้าใส่ไปออกงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสามีก็บอกเออลองใส่ไปดิถ้าถ้าคนด่าก็ไม่ต้องก็ <laughs> เออก็ไม่ต้องใส่อีก ไป test ดูว่ามีตลาดหรือเปล่าเออถ้าถ้าคนชอบเราก็อาจจะคิดว่าเราทำเป็น product ได้ใช่ไหมเราก็เออใส่ไปก็ผล ผลตอบรับค่อนข้างดีก็มีคนชมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มมั่นใจ ก็เลยเริ่มทำสีตัวแรกแบบพิงรู้สึกว่าในโลกเนี้ยมันมีสิ่งมันของมันเยอะแล้วอะคือตอนนี้ทุกคนเหมือนแบรนด์แฟชั่นทุกแบรนด์หรือแบรนด์ไม่ว่าจะแบรนด์อะไรก็อยากจะดีไซน์ใหม่ทำใหม่ผลิตผลิตผลิตเรารู้สึกว่าทำไมเราไม่กลับไปมองในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วสิ่งของโบราณของที่ดั้งเดิมของที่เราไม่ต้องไป create ผ้าใหม่เทคโนโลยีนู่นนี่ทำไมเราไม่มองว่าเอ้ยผ้าไหมไทยเป็นผ้าที่ดีนะมีคุณภาพมีคุณค่าเราก็เป็นรายได้ให้กับชาวบ้านจำนวนไม่น้อยเลยในประเทศนี้และเป็นอะไรที่แบบเราควรที่จะภูมิใจเราก็เราก็ทั่วโลกน่าจะน่าจะน่าจะเห็นคุณค่ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไอเดียของผ้าซิ่นตอนนี้ไม่มีใครนุ่งแล้วเราจะทำยังไงให้มันใส่ง่ายเพราะเราเองก็อยากนุ่งนะแต่เราใส่ใส่ไม่ค่อยเป็นเราก็เลยคิดว่าเราจะเอาอะไรที่คนมองข้ามเนี่ยมากลับทำให้เป็นไฮไลท์ คือเราก็เลยมีไอเดียที่เราอยากจะเปิดช็อปทีนี้เนี่ยเปิดช็อปตามปกติแบรนด์ก็จะเปิดในห้างใช่ไหมคะเปิดในที่ที่คนเดินเยอะแต่แต่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราเปิดไปเปิดในห้างเนี่ยคู่แข่งเราเนี่ยเป็นร้อยแล้วเราก็เป็นแบรนด์เล็กๆที่ต้องต่อสู้กับกับแบรนด์มากมายทำยังไงให้ แล้วกลัวว่าคนที่เดินห้างเขาจะไม่เข้าใจว่า ว่าแบรนด์เราคืออะไรมันมันค่อนข้างที่จะ niche นิดนึงอาจจะต้องเล่าเรื่องนิดนึงจะมันไม่ได้เป็นแบรนด์ที่แบบเอ้ยเห็นเราซื้อเลยหรือว่าเอ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า เราก็ด้วยด้วยตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หลงไหลกับ การกับย่านเก่าๆของของกรุงเทพด้วยค่ะสถาปัตยกรรมเอ่ยอะไรเอ่ยแล้ว story เรื่องราวที่มาที่ไปแล้วก็บางทีเนี่ยเราเห็นแบบตึกที่เราชอบที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆโดน โดนโดนทุบทุบทำลายแล้วเราก็เพื่อที่จะมาสร้างคอนโดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้เราเศร้า เราก็เลยคิดว่าถ้าเราเป็นส่วนเล็กๆที่จะแบบว่าแบบว่าทำให้ตึกเก่าที่เรารักเนี่ยมันอยู่ต่อไปได้หรือว่าอย่างน้อยให้คนเข้ามาได้เห็นคุณค่าของมันของสถาปัตยกรรมเก่าของตึกเก่าของ area ที่ตามปกติอาจจะไม่ได้เดินอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็ทำอะไรเพื่อ สังคมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าในฐานะ คนที่เป็นคนครีเอทีฟในฐานะคนที่สร้างสรรค์อะไรไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์ artist อะไรเราควรที่จะคืนกำไรอะไรบางอย่างให้ให้ให้สังคมด้วยคิดว่าเป็นหน้าที่นะคะเราผูกพันกับย่านนี้มาตั้งแต่เด็กๆอาจจะเพราะว่า ที่ติดกันเนี้ยเป็นแต่ก่อนเป็นแกลเลอรี่ชื่อ About Cafe นะคะ ตั้งแต่เราเราเด็กๆเราสมัยเราสาวๆ เราก็จะมาทำงานมาคลุกคลีมา hang out ที่นี่ แล้วก็ที่ได้ร้านนี้ก็เพราะว่าเจ้าของ About Cafe พี่เหมียวพี่โกะก็ก็ชวนมาว่าเออทำไมไม่มาเปิดแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยชวนเรามาเดินเล่นเราก็เราก็มาเราก็เราก็พอเห็นตึกนี้ก็หลงรัก ยอมรับว่าแบบเฮ้ยมันเท่มากเลยอ่ะมันตึกมันสวย ตึกมันมีเสน่ห์แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ผนังเอยพื้นทุกสิ่งอย่างแม้แต่ แม้แต่เออกล่องเออเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ไฟ หรือว่าที่ดับเพลิงทุกสิ่งอย่างก็เป็นเป็นอันเดิมหมดเลยค่ะ
อะไรที่ยังคงไว้ได้คงไว้หมด
อะไรที่คงไว้ได้คงไว้หมด ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องมีอะไรที่เป็นความเป็น Sucette เป็นตัวเรา เราก็ใช้ด้วยวิธีการ อาจจะเป็น decoration อาจจะมีแบบ มีงานศิลปะ มีชุดของเรา แล้วก็มี ห้องลองที่เราก็ดีไซน์ขึ้นมาให้มัน คือทุกอย่างเนี้ยเราต้องการให้มันไม่ได้fix ตายตัว คือเป็นเหมือนไม่ใช่เป็นร้านเสื้ออย่างเดียว แต่เป็นเหมือน art gallery เป็น event space เป็นเป็นที่ที่อยากให้มีคนมาทำ activity มา collaborate มาทำกิจกรรมได้อะค่ะ เราก็ไม่ได้ก็คือยกทุกสิ่งอย่างนี้ยกย้ายได้หมดเลย ดีไซน์ให้เป็นอย่างนั้นให้
ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นใช่ค่ะ อยากให้เป็นที่ที่แบบมีชีวิต
อันนี้ดีไซน์เองเลยไหมคะหรือว่าเรามีสถานเรามีเรามีเรามีพนัก
ให้มี activity ทำเองทำเองหมดเลยค่ะ แม้แต่เก้าอี้ก็ โมเสกก็แบบว่าวางเอง พอดีงบน้อยก็เลยต้องทำเองหมดค่ะ แต่ก็ดีทำให้เราได้มาคลุกคลีเราก็มาแบบอยู่ที่นี่ทั้งวันมาดูมามาแบบเอ้ยจะอะไรไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคเราก็มีมีปูกระเบื้องใหม่บ้างมีอะไรมีเซียวมีทา มีแบบว่าเราก็ต้องแบบซ่อมเยอะพอสมควรซ่อม ซ่อมหลายเดือน ต่างชาตินี่จะเริ่มจากกลุ่มต่างชาติที่เป็น expat ที่อยู่เมืองไทยซะส่วนใหญ่ก่อน เสร็จแล้วก็ถ้าเป็น tourist เลยหรือต่างชาติเลยส่วนใหญ่เขาจะเจอเราในโซเชียลมีเดียหรือปากต่อปากอะค่ะ ก็คือลูกค้าเราที่เป็น expat ที่เป็นต่างชาติแต่อาศัยอยู่ที่กรุงเทพ พอเขารู้จักเราเขาก็จะบอกเพื่อนเขา เพื่อนเขาก็ติดต่อเรามาอะไรเงี้ย คือลูกค้าเพียงน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยปากต่อปากหมดเลย เป็นแนะนำแนะนำแนะนำอีกทีหนึ่ง ค่ะ
ช่วงวัยไหมคะ
หุยวัยตั้งแต่จริงๆเราตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าถึงถึง แปดสิบ เลยค่ะ มีมีหลากหลายอายุมาก แต่ถ้าหลักๆน่าจะ สามสิบสี่สิบ คือคอนเซปต์เราคืออยากจะให้โลกรู้ว่าอะไรที่ local อ่ะมีคุณค่า อะไรที่อย่างน้ำหอมเราก็เป็นใช้ ingredient ที่ที่ปลูกโดยโดยชาวไร่ชาวนาไทย ก็อยากที่จะให้เห็นถึงคุณค่าที่เราอาจจะมองข้ามไปอยากแต่ว่าทำยังไงให้มันให้มันร่วมสมัย ไม่ใช่แบบเก็บความเก่าความแก่คือเอาอะไรที่ดั้งเดิมแต่มาประยุกต์ให้มันให้มันทันโลกอะให้มันดูใหม่ ค่ะพิงเชื่อว่าวัฒนธรรมเป็นอะไรที่ ที่ต้องเขาเรียก evolve อะต้องแบบพัฒนาไปกับยุคสมัยมันถึงจะมีความสำคัญมันถึงจะไม่ตายใช่มันถึงจะไม่ตาย คือเราไม่อยากจะคิดว่าใครเป็นคู่แข่งด้วยอะเราอยากจะปรับคือเราจะมองอะไรที่แบบว่ามีอะไรที่คนคิดว่ากฎเกณฑ์แฟชั่นจะต้องอยู่อย่างนี้จะต้องชนะคู่แข่งเราเรามองว่าเราอยากเราไม่กลัวคู่แข่งหรือว่าเราไม่มองว่าเราจะไม่มองว่าแบรนด์อื่นเป็นคู่แข่งเรามองว่าเรามาทำอะไรด้วยกัน เราคิดว่าเรายิ่งเรายิ่งแบบ ยิ่งสนับสนุนซึ่งกันและกันเรายิ่งสนับสนุนแบรนด์เล็กแบรนด์น้อยแบรนด์ไทย artist คนที่เราคิดว่าทำอะไรที่ดีเรามีประโยชน์เราจะยิ่งแข็งแรง เราก็เลยไม่อยากจะแบบ มองว่าใครเป็นคู่แข่งแต่มองว่าเราเรียนรู้อะไรได้จากเขาแล้วอุ๊ยมาทำอะไรด้วยกันไหมมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะเราจะมองอย่างนั้นมากกว่า คือพิงอยากให้เราไฮไลท์สิ่งที่เมืองนอกทำไม่ได้อย่างพูดถึงประเด็นคู่แข่งพิงคิดว่าเราไม่ควรที่จะพยายามแข่งกับแบรนด์นอกเพราะเราแพ้ ถ้าเราจะตัดสูทยังไงเราก็แพ้ Savile Row ถ้าเราจะทำแคชเมียร์ยังไงเราก็แพ้อิตาลี ถ้าเราจะทำคือหมายถึงว่าประเด็นถ้าเราจะทำ couture ยังไงเราแพ้ฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ทำอะไรที่ มัน local จริงๆอันเนี้ยไม่มีใครชนะเราได้ ถ้าเราเอาฝีมือคนไทยมาเป็นไฮไลท์เอาวัตถุดิบบ้านเรามาเป็นไฮไลท์เอาสิ่งที่คนไทยทำเก่งที่สุดในโลกมาเป็นไฮไลท์อันเนี้ยเราเราชนะขาดลอยเราไม่มีคู่แข่ง <laughs> นึกออกมาถ้าเราจะไปอุ๊ยฉันเห็นดีไซเนอร์เมืองนอกทำแฟชั่นโชว์อลังการฉันก็จะทำมั้ง มันก็มันรู้สึกว่ามันเหมือนเราก๊อปเมืองนอกอะพิงก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะทำอะไรที่ ที่ใช้ความที่เราคิดว่าเป็นด้อยมาเป็นจุดเด่นมากกว่าค่ะ ก็ทุกชุดนะคะพิงก็จะมีเติม element อะไรที่เป็นทองทองเพื่อเพิ่มความพิเศษให้กับทุกชุดนะคะก็อันเนี้ยก็คือเป็นงานทองเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะชุบทอง ยี่สิบสี่ เค และปัดดำเป็นงาน handmade โดยช่างไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นอะไรที่ภูมิใจค่ะทุกชุดมีชุดเดียวในโลกแล้วทุกชุดก็จะมีชื่อของตัวเองด้วยนะคะก็คือทุกชุดนี้จะลาย one of a kind นะคะแต่ละชุดลายไม่เหมือนกัน แล้วก็ handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กว่าจะได้เป็นชุดก็ยอมรับว่าทำนานบางทีก็เป็นอาทิตย์นะคะ หรือมากกว่านั้น เพราะว่าอย่างชุดนี้เนี่ยเราย้อมสีผ้าพื้น เสร็จแล้วเราก็มามัดย้อม เสร็จแล้วเราก็มาพิมพ์ใบไม้ อันเนี้ยนะก็จะมีเห็นแบบว่าขมิ้นป่า มีใบยูคาลิปตัส ใบใบปีบ ใบสะเดานะคะ อันนี้จะเป็นอะไรที่เพ้นมือ ก็แต่ละชุดก็ใช้เทคนิคไม่เหมือนกัน เทคนิคค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ก็ข้อดีก็คือ ไม่มีใครก๊อปเราได้